มาครับ มาเฮ็ดกุ้งเต้นครับ นี่ครับ เมนูแลงๆ ครับ เฮ็ดดิ้นดับๆ อยู่ครับ นี่ นี่ โอ้ นะ เดี๋ยวนี้ก็ดีสตาร์กันเลยครับ มา เริ่มเลยที่รัก เดี๋ยวกุ้งมันจะเหยาก่อน ง่ายๆ ครับ เครื่องปรุงเฮาก็ปรุงไว้แล้วครับ ส่วนหนึ่งครับ เพื่อความรวดเร็วนะครับผม ครับ ก็มีผักชีฝรั่ง ผักชีไทย แล้วต้นหอมครับ นี่ครับ แล้วก็พริก นี่ปรุงเรียบร้อยแล้วครับ เพื่อความรวดเร็วครับ เพราะว่าต้องการกุ้งมันสดครับ นี่ครับ โคเล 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 อย่างแต่กุ้งดีดใส่ตาแล้วครับ สวัสดีครับ นี่ครับ โอ้ มันกุ้งตัวใหญ่เนี่ยสิดีดเลยดิครับ นี่กุ้งมันตัวน้อยครับ เรียบร้อยครับ มาครับ เรียบร้อยแล้วครับ นี่กุ้งเต้นครับ กุ้งเต้นนี่บ่มีปอดครับ มีแต่ดูดีๆ มีสาระครับ ครับ โอ้ ครับ คนหลายจนเหยาครับ กุ้งครับ นี่ โอ้ ครับ นี่ โอ้ ครับ มาแล้ว ครับ ยังดุกดิกดุกดิกอยู่ครับนั่น โอ้ นั่นครับ ดุกดิกดุกดิกอยู่ พู้น พู้น ตัวหนึ่งเต้นออกมาทางพู้นครับ โอ้ ครับ นี่ ครับ นี่ครับ พอถืกเครื่องมันก็สิเป็นสดออกมาครับ มันก็สิบ่ทันตายครับ แต่มันจำศีล อันนี้ดีไหมครับ ขอตัวขึ้นโต๊ะกินครับ เดี๋ยวมันสิหนีเหมือนกันครับ หิวแล้วครับ มาครับ มากินก้อยกุ้งเต้นครับ โอ้ ดีดเด้งๆ เลยครับเนี่ย โอ้ ครับ โอ้ มันก็ยังดีด ดีดใส่ตา ระวังครับ กินไปกุ้งเต้นนี่ กินไปดีดใส่ตาได้เด้ครับ ผักเฮาก็จะมีง่ายมื้อนี้ครับ มันก็มี เฮาก็มีผักสลัด ผักทอดครับ แล้วก็หมากถั่วพู ใบบัวบกครับ ผักง่ายๆ ครับผม มาครับ กินข้าวครับ เดี๋ยวกุ้งมันจะอันนี้ครับ นี่ครับ โอ้ ขอลองซดกันครับ นะ พอต้องเรื่องซด ดิ้นมาหาแล้วครับ มันตัวน้อยครับ เปิดคอ อ้าว ว่ามันเริ่มหยังครับ โอ้ อันนี้เด้ อีกหน่อยฝาหลวมครับ เอาจักหน่อยจักหน่อย เอาจักหน่อย โอ้ โอ้ สั่นอยู่ดอกเลยครับ จักหน่อย โอ้ จวดจาด จวด จวดจาดครับ โอ้ เอาท้องวาบแล้วครับ มา มา มาครับ มา กุ้งเต้นนี่ มีห้องกินหมดทุกคนเลยครับ ลูกสาวก็กิน แม่บ้านก็กินครับ เติมน้ำนะ ใบบัวบก เขาเรียกว่าแซ่บจนหยุดไม่ได้ครับ อร่อยจนหยุดไม่ได้ครับ นี่ครับ นี่ เป็นแต่ดีใจนำคนเลี้ยงกุ้งนะครับ กุ้งฝอยนี่ นี่ครับ นี่เป็นที่ได้ทำลองดีดสตาร์ กิโลละ 300 ครับ เป็นแต่ดีใจคนเลี้ยงนะครับ นั่นนะ ไปข้างแบบ ต้องระวังครับ ระวังเพิ่นสิตื่นมาดีใส่ตาเฮาตอนใด ของดีครับ ใบบัวบก บักแตง ถั่ว ผักพวกนี้ นี่ครับ แนงก็แซ่บครับ ถั่วใบบัวบกครับ อย่าลืมข้าวจ้ำน้ำครับ ข้าวติดมือครับ โอ้ สมัยก่อนครับ <coughs> อยู่ท่งอยู่ท่านี่ ใส่หยังครับ เต็มเลยครับ เวลาเป่งน้ำออกจากไฮ่นาครับ ผู้เฒ่ามันก็เอาไส้ไปใส่ครับ ไส้ไปเสียบไว้วางคันแท <coughs> หม่องที่เป่งน้ำครับ โอ้ เต็มนะครับ กุ้ง ทั้งกุ้งทั้งปลาซิวเต็มเลย ว่ามันก็บ่สดดีครับ เพราะว่ามันใส่มาหมดคืน มันตายในไส้ บางเทื่อก็มาหมกครับ แต่ว่าหมกก็แซ่บดีครับ หมกใส่ผักอีตู่ครับ มีปลาซิว แล้วก็กุ้งครับ หลายอย่างนำกันมา เอามาหมกครับ เพียงหน้านี่แหละครับ หน้าฝนเนี่ยครับ น้ำหลาก ฝนดีเถอะครับ กุ้งหากินง่าย ใส่ตรงเอา หลายๆ มันยังก็ได้ครับ คนมักกิน ขยันหา บ่อดครับ อยู่บ้านเฮา เริ่มฝืดคอครับ สูงเมืองครับ เป็นน้อยฟ้ารวมครับ ของดีจริงครับ เดี๋ยวครับ ฟ้าก็ฮ้องบึ้มบึ้มอีกแล้วครับ หน้าฝนครับ อาหารหน้าฝนครับ กุ้งเนี่ย โอ้ แซ่บแซ่บ สำหรับนี่ก็ เดี๋ยวแม่อ๋อกับลูกสาวจะกินข้าวกันครับ ผมก็จะขอปิดคลิป <clears throat> เท่านี้กันครับ ขอบคุณที่รับชมครับ ฝากกดติดตามช่องดีๆมีสาระ ฝากกดไลค์ กดแชร์ สำหรับคลิปของช่องดีมีสาระครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ครับ สวัสดีครับ